สวัสดี เอฟ ซี ก่อนเร็ว สีทอง สวัสดีเช้าวันพุธที่ห้าเมษาค่ะ สีทองมาสวัสดีเช้าวันพุธค่ะ ทำไมนอนขาชี้เดเก๋อย่างนั้นน่ะสีทองหืม หืมเออ เออเนี่ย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  เออ มาเป็นไงมั่งสีทองเป็นไงมั่ง หืม สีทองสบายดีค่ะ หืม เอ๊ะ <laughs> อ่ะลงไปนอนในนู่นไป เดินกันขวักไขว่ อะไรล่ะสองแสนเออ แม่โพเป็นหวัดแล้วล่ะมึงแม่โพฮะ เออ จามชิดๆอีกแล้ว เดี๋ยวเอายาป้อนให้โพแป๊บหนึ่งลูก เออสีทอง จองเข้ากรงไป อืมเอา ดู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  ถ้าได้อยู่ในตักนี่ชอบเลย เอาออกมาทำความสะอาดอ่ะอ่ะอ่ะปีนเข้ากรงไป เออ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  <laughs> กินอาหารเม็ดแล้วเมื่อเช้า อืม อยู่ในกรงก็ต้องเนี่ยค่ะใช้แผ่นรองซับตลอดเวลา บางทีก็ใส่แพมเพิร์สให้เอาฉี่แตก ไอ้แผ่นรองเนี่ยจะเปลืองมาก เพราะมันต้องปูตลอดเวลาค่ะ ไม่ปูไม่ได้ไงต่อให้ใส่แพมเพิร์สไม่ปูไม่ได้ไอ้มันจะเจ็บตัวไงนี่ฟากเนี่ย อืม เอากินเลย อิ่มแล้วเนาะหืม คะ อ๋อนึกว่าเรียกน้อง อะไรล่ะล่ะนี้เด็กดำๆนี่นี่อ่า ไอเด็กดำๆเนี้ยเนี่ย อ่ะ <laughs> ดำเหมือนกับเหนียวดำเลยแต่คนละไซส์กัน ไม่เอาไม่เอาไปยุ่งกับแม่สีทองค่ะลูก อืมฉี่แตกเลยแล้วพอวาง <laughs> ก็ดูอ้วนขึ้นนะคะสีทอง ถ้าเกิดท่านใดจะส่งแผ่นรองซับมาให้สีทองแม่ก็ขอบพระคุณมากนะคะ เพราะสีทองต้องใช้ตลอดเวลาเวลาอยู่ในกรง คือแม่จะปูสองแผ่นไงปกติ ตรงนี้แผ่นตรงนี้แผ่นหนึ่ง นี่เพิ่งทำความสะอาดกรงเสร็จ เพิ่งทำความสะอาดตัวเขา สีทองต้องทำความสะอาดตัววันละสองครั้ง สีทอง กินได้เยอะ